ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์ หนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้มีเรื่องเตือนภัยใกล้ตัวนะคะสำหรับใครที่ชอบรับประทานไส้กรอกกุนเชียงแหนมหรือว่าเนื้อแดดเดียวเพราะว่าหน่วยงานสาธารณสุขออกมาเตือนค่ะสำหรับอาหารที่มีสีแดงสดผิดปกตินะคะอาจจะมีการใส่สารเพิ่มสีหรือสารกันบูดที่มีปริมาณมากกว่าที่ทางอย.กำหนดไว้ส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคนะคะวันนี้คุณนิติรัฐบัวจันทร์ลงพื้นที่ไปสำรวจที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิติดตามจากคุณนิติรัฐค่ะ
ค่ะคุณเขมสรคะผู้ผลิตอาหารแปรรูปหลายรายนะคะยังคงแอบเติมสารโซเดียมไนไตรท์เกินกว่าค่ามาตรฐานที่อย.ได้กำหนดเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม ต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมนะคะลงในอาหารประเภทไส้กรอกแหนมกุนเชียงแล้วก็อาหารแปรรูปชนิดอื่นๆอยู่ที่จะทำให้อาหารเหล่านี้ดูมีสีแดงน่ารับประทานแล้วก็คงคุณภาพของอาหารเอาไว้ให้ได้นานกว่าเดิมค่ะผู้บริโภคเองถ้าเกิดว่ารับประทานเข้าไปมากๆแล้วก็จะส่งผลถึงระบบหลอดเลือดนะคะเบื้องต้นเลยจะทำให้มีอาการหน้าแดงแล้วก็ปวดท้องรู้สึกไม่สบายท้องค่ะแต่ถ้าเกิดว่ารับประทานไปมากกว่านั้นแล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะและปวดท้องอย่างรุนแรงค่ะ และในวันนี้นะคะนิติรัฐของงัดประเด็นนี้มาสำรวจในย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะว่าพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้บริโภคจะมีวิธีการเลือกซื้ออาหารชนิดที่เลือกรับประทานง่าย
ก็พอรู้มาค่ะ ก็ดูมาก็คือจะดูส่วนประกอบของเขาอะค่ะ ข้างถุงมันก็จะมีบอกอยู่ ก็คือจะจะพยายามเลือกตัวที่มันไม่ได้ใส่ใส่สารบอแรกซ์หรือว่าสีผสมอาหารมากอะค่ะ ก็จะเลือกแบบนั้นมา
มาขายทีมก็ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยเจอครับเพราะว่าไปไปซื้อร้านที่เคยซื้อประจำครับถ้าร้านอื่นก็ไม่ไม่แน่นอนครับ
อ๋อเราซื้อแบบว่าไม่แดงมากอ่ะเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยยี่ห้อเนี้ยแต่ที่แดงเลยนะเราไม่ได้ซื้อมาขายส่วนมากเราจะขายสีแบบเนี้ยค่ะ
ลูกค้าว่าไงบ้าง
อ่าก็ขายดีขายหมดก็อร่อย
มันปลอดภัยกับร่างกายเรา
พี่ก็ดูแต่ยี่ห้อนั่นแหละพี่ไม่ได้ดูแบบอย่างอื่นถ้าว่าเจ้ายี่ห้อเขาดีเราก็พอกินได้อะไรเงี้ย ดูที่ยี่ห้อก่อน
ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าในในพวกแหนมสีสีแดงๆไส้กรอกสีแดงๆอย่างเงี้ยมันมีพวกสารเคมีที่มันจะส่งผลต่อร่างกายของเราอะค่ะ
เขาบอกว่ามีแต่ว่าก็ส่วนมากจะไม่ค่อยกินถ้าเป็นสีแดงๆด้านหนามได้แหนมตามตลาดสดอะไรเงี้ย
เราก็ต้องดูดิว่าของมันจะดีไม่ดีก็ต้องดูดูดูก่อนว่าหับดูก่อนว่า ว่ามันเก่าหรือใหม่มันจะมีมันมันจะ เป็นเมือกไม่เป็นเมือก ที่มีแต่มันมีแต่ถ้าเป็นสีผสมมันจะออกแดงมากเราก็ไม่ต้องกินเราก็หลีกเลี่ยง
ปกติพี่ทานพวกแหนมพวกไส้กรอกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่ทานครับ
แล้วคนที่บ้านนะคะ
คนที่บ้านทาน อืมใช่อันนั้นมีมีแน่ ไส้กรอก บางทีผสมพวกสีอะไรเงี้ย มันแดงเกินเหตุอะ
อย่างนั้นทานได้ไหม
ไม่ทาน
บ่อยไหมคะ
อ๋อไม่บ่อยค่ะ
แล้วเวลาเลือกซื้อเนี่ยพี่เลือกยังไงคะ
ก็ดูว่าสะอาดอะค่ะดูดีอะ
อืมแล้วรู้ไหมคะว่าพวกในลูกชิ้นในไส้กรอกอย่างเงี้ยมันจะมีพวกสารเจือปนทำให้มีผลกับร่างกายของเราอะค่ะ
อ๋อ ไม่รู้ ก็อยากทานก็จะซื้อค่ะ
ผู้บริโภคควรเลือกซื้อไส้กรอกรวมถึงอาหารแปรรูปชนิดอื่นด้วยการสังเกตที่ฉลากอย.ฉลากแสดงส่วนผสมวันเดือนปีที่ผลิตและแหล่งผลิตที่ปรากฏชัดเจนบนบรรจุภัณฑ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลือกชนิดที่พร้อมทานก็ต้องดูสีสันที่ไม่แดงเกินจริงและที่สำคัญควรเลือกรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และมีความหลากหลายและคิดไว้เสมอก่อนรับประทานอาหารว่าสีสันที่ดึงดูดสายตาอาจนำพาโรคมาหาเราค่ะ รัชชัยธรรมชัยถ่ายภาพนิติรัฐบัวจันทร์ฮาร์ดคอข่าวรายงานค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนิติรัตน์และทีมข่าวด้วยนะคะหากข่าววันนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะสำหรับดินประสิวที่มีผสมอยู่ในอาหารในกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะว่าคืออะไรผสมอาหารเพื่ออะไรมีอันตรายหรือไม่เราจะคุยกับแพทย์หญิงศรีนวลกรกชกรรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะคะตอนนี้คุณหมอศรีนวลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณหมอศรีนวลคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเขมสรค่ะ
ค่ะคุณหมอคะดินประสิวที่ผสมอยู่ในอาหารคืออะไรคะคุณหมอคะ
ค่ะดินประสิวหรือที่เรียกว่าผงเพล็กเนี่ยนะคะเป็นเกลือของโพแทสเซียมหรือโซเดียมเป็นเกลือไนเตรตหรือไนไตรท์นะคะของสองตัวนั้นซึ่งไนเตรตหรือไนไตรท์เนี่ย มีประโยชน์ในการที่เขานิยมเอาไปใช้ในการหมักเนื้อสัตว์ก็เพื่อให้อย่างที่เมื่อกี้ทางทางข่าวออกไปแล้วนะคะว่าเพื่อให้สีคงตัวและอีกประโยชน์หนึ่งก็คือจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้แต่ทีนี้ความเป็นอันตรายของสองตัวนี้ก็มีอยู่จึงได้มีข้อกำหนดว่าอนุญาตให้ใช้เฉพาะในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักเท่านั้นก็คือประเภทของแฮมไส้กรอกกุนเชียงแหนม
ค่ะ ค่ะ
คอนบีฟหรือว่าไส้กรอกเปรี้ยวพวกนั้นนะคะแต่ไม่อนุญาตให้ใช้ในเนื้อสัตว์สดนะคะ
ค่ะค่ะท่านรองเลขาคะส่วนใหญ่จะพบสารต่างๆเหล่านี้ในอาหารประเภทไหนบ้างคะ
ก็ประเภทเนื้อสัตว์ที่ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักอะค่ะ
ค่ะมีข้อกำหนดค่ะ
ไม่ใช่เนื้อสัตว์สดค่ะ
ค่ะข้อกำหนดของทางอย.กำหนดไว้ว่าจะต้องมีปริมาณมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะกรณีของเป็นเกลือของไนเตรตเนี่ยนะคะอนุญาตให้ใช้ได้ไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมส่วนกรณีของไนไตรท์เนี่ยอนุญาตให้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งกิโลกรัม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีเหตุนะคะเพราะว่าในกรณีของพิษพิษเรื้อรังเนี่ยเมื่อไนเตรตลงไปในกระเพาะแล้วจะไปเปลี่ยนเป็นไนไตรท์และตัวไนไตรท์เนี่ยจะไปทำให้เกิดกรด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรดไนตรัสไปเปลี่ยนไปเป็นกรดไนตรัสซึ่งกรดไนตรัสเนี่ยเมื่อเจอกับ โปรตีน โปรตีนในเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดสารประกอบของไนโตรซามีนซึ่งตรงนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการที่เป็นสารก่อมะเร็ง
ค่ะ ต้องรับประทานมากขนาดไหนคะ
ค่ะ
ถึงจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคคะ
ในส่วนของการรับประทานนี่ปริมาณที่เราอนุญาตให้ใช้เนี่ยเราประเมินจากการรับประทานเฉลี่ยปกติแล้วนะคะตลอดชีวิตปกติคำว่าปกตินี่ก็คือคนทั่วไปรับประทานเช่นอาจจะคงไม่ใช่รับประทานไส้กรอกทุกวันแล้วเวลารับประทานครั้งหนึ่งก็คงไม่ได้ถึงกับครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับประทานแค่สามชิ้นห้าชิ้นเป็นมื้อเช้ามื้อเดียวไม่ได้รับประทานทั้งวันแล้วก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนไม่ได้ทานทุกวันด้วยเป็นการประเมินในชีวิตประจำวันปกติอะค่ะ
ค่ะ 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 ยังมีกลุ่มเสี่ยงที่ควรจะหลีกเลี่ยงไหมคะ อย่างเช่นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุไม่ควรจะรับประทานอาหารกลุ่มประเภทเหล่านี้ไหมคะ
ค่ะก็มีค่ะว่ากรณีของเด็กเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าเด็กจะเป็นกลุ่มที่รับประทานอะไรแล้วไม่ไม่ได้คำนึงถึงความซ้ำความจำเจพ่อแม่ก็ต้องช่วยดูตรงนี้ด้วยอะค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยจะได้รับสารอาหารพวกนี้เข้าไปทุกวันซึ่งปริมาณสะสมก็จะมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะพึงระวังนะคะ
ค่ะ เห็นว่าถ้าหากว่ารับประทานอาหารชนิดเดียวกันซ้ำๆกันทุกๆมื้อหลายๆวันก็เสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะท่านรองคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็จะได้รับสารที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ยเข้าไปมากเกินไปถึงมีข้อแนะนำว่าอย่ารับประทานอาหารซ้ำเหมือนกันทุกวันเป็นระยะเวลานานให้เปลี่ยนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้ถ้าหากว่าผู้ประกอบการนำอาหารมาขายนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสารต่างๆที่เกินมาตรฐานที่ทางอย.กำหนด มีบทลงโทษยังไงบ้างคะ
ค่ะอันนี้จะถือว่าเป็นการผลิตอาหารที่ฝ่าฝืนประกาศคือ ใส่สารสารวัตถุเจือปนเกินเนี่ยนะคะอันนี้จะมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ แบบนี้อยากให้ท่านรองแนะนำหน่อยค่ะ วิธีการสังเกตเลือกซื้ออาหารนะคะ ที่อาจจะเสี่ยงมีสารต่างๆเหล่านี้ผสมอยู่
ค่ะก็คงมีในส่วนของผู้บริโภคอย่างเมื่อกี้ดิฉันได้ยิน แม่ค้าหลายท่านหรือผู้บริโภคที่ไปสัมภาษณ์แล้วนะคะตรงนั้นเป็นประเด็นที่ถูกต้องเลยค่ะว่าตอนที่จะเลือกซื้อเนี่ยควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้อ่านฉลาก
ค่ะ ค่ะ
บนฉลากนั้นน่ะนอกจากเชื่อที่ยี่ห้ออย่างที่บอกแล้วเนี่ยต้องดูเลขอย.ว่ายี่ห้อนั้นมีเลขอย.และอ่านฉลากด้วยเพราะฉลากเนี่ยเราจะให้ระบุว่าใช้วัตถุเจือปนหรือเปล่าซึ่งในส่วนของการใช้วัตถุเจือปนเนี่ยอยู่ในระหว่างที่อย.จะปรับให้แจ้งชื่อของวัตถุเจือปนด้วยตรงนี้คงมีประโยชน์มากขึ้นก็ขอให้อ่านฉลากอยู่นะคะแล้วสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือให้สังเกตลักษณะของอาหารที่เลือกซื้อว่าอย่ามีสีแดงจนผิดธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพฤติกรรมของการบริโภคอย่าบริโภคซ้ำๆทุกวัน
ค่ะ
ซ้ำแบบเดิมนั้นทุกวันซึ่งก็จะมีความเสี่ยงกับการที่ได้ได้รับสารอาหารแบบเดียวเพิ่มมากขึ้นส่วนอีกข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยนะคะก็อยากให้ผู้ประกอบการทำธุรกิจด้วยคุณธรรม
ค่ะ
อย่าใช้สารวัตถุเจือปนที่เกินจำเป็นแล้วก็ที่เกินจำเป็นแล้วก็ที่เกินจากที่เรากำหนดด้วยนะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีของการผลิตเนี่ยเวลาซื้อวัตถุดิบมาขอให้ ได้ข้อรายละเอียดของวัตถุดิบอันนั้นว่าวัตถุดิบที่เราซื้อมาผงเนื้อแดงนั้นมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง
ค่ะ
ขอจากแหล่งที่ซื้อมาด้วยเราจะได้พิจารณาได้ว่าไม่ใช่ใส่ทั้งผงเนื้อแดงใส่ทั้งผงเนื้อนุ่มและสองอย่างนี้จะมีโซเดียมไนไตรท์กับไนเตรตทั้งคู่ก็จะทำให้ปริมาณเกินซึ่งก็จะเป็นผลเสียกับผู้บริโภคด้วยแล้วตัวเองก็ผิดกฎหมายจะมีจะได้รับบทลงโทษด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะแต่เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่ากลุ่มอาหารประเภทต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแหนมหรือว่าเนื้อแดดเดียวอะไรต่างๆจะไปขายอยู่ใกล้ๆแหล่งที่มีน้องๆนักเรียนมีเด็กหรือว่าในชุมชนที่คนเยอะๆโดยเฉพาะที่หน้าโรงเรียนแบบนี้ทางอย.มีมาตรการป้องกันเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนนี้อย.ดำเนินการกับอสม.ด้วยนะคะอสม.จะช่วยในการเฝ้าระวังในพื้นที่ชุมชนและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรามีอย.น้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศเนี่ยเรามีสมาชิกอย.น้อยแล้วนะคะประมาณล้านคนซึ่งสมาชิกอย.น้อยเนี่ยจะเป็นคนที่เฝ้าระวังอาหารหน้าโรงเรียนในโรงเรียนด้วยแล้วหน้าโรงเรียนให้เราด้วยนอกจากเฝ้าระวังว่าการไปขายเก็บตัวอย่างตรวจวิเคราะห์ในสิ่งที่ตรวจด้วยชุดทดสอบเบื้องต้นได้แล้วเนี่ยก็ยังมีการให้ข้อมูลให้ความรู้กับน้องๆในโรงเรียนสมาชิกในโรงเรียนทั้งหมดว่าควรจะเลือกซื้ออาหารอย่างไรกินอย่างไรแล้วก็มีสมาชิกอย.น้อยน้องที่เป็นโรงเรียนมัธยมในเครือข่ายเนี่ยเขาก็จะไปให้ความรู้ด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนช่วยของอาหารหน้าโรงเรียนได้อีกอย่างหนึ่งค่ะและเป็นกำลังที่สำคัญด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าพบเห็นอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้สามารถแจ้งไปที่อย.ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเห็นสิ่งใดที่ไม่ชอบมาพากลแล้วอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มหรือเห็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยากจะแจ้งให้อย.ไปดำเนินการนะคะก็แจ้งได้ที่หนึ่งห้าหกทุก ทุกสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุขอโทษค่ะสื่อโทรศัพท์สื่อโทรสารหรือว่าสื่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าทางตู้ปนก็ได้นะคะได้ทุกสื่อเลยค่ะหนึ่งห้าห้าหกค่ะไม่เฉพาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ร้องเรียนนะคะสอบถามข้อมูลก็ได้ด้วยค่ะ
ค่ะตรวจสอบจากท่านรองเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเขมสร
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้หม้อแปลงไฟฟ้าสายไฟฟ้าถูกขโมยมากที่สุดแล้วก็เป็นทรัพย์สินของกรมทางหลวงนะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
ธกสรางวัลแห่งความพอเพียง กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โอ ดี ไม่ต้องใช้หลักประกัน ที เอ็ม บี เอส เอ็ม อี ซี พี เอฟ จัดกิจกรรมศึก ดับเบิลยู บี ซี ซี พี Fresh Mart เขย่าบัลลังก์โลก และคาราวาน ซี พี เอฟ ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ นำสินค้าคุณภาพมาตรฐานสะอาดปลอดภัย ในเครือ ซี พี ซี พี เอฟ และ ซี พี Fresh Mart มาจำหน่ายในราคาพิเศษ เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพแก่พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียง และชมการแข่งขันชกมวย ซึ่ง ซี พี เอฟ วางแผนเดินสายคาราวานในกว่า สามสิบ จังหวัดทั่วประเทศ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้
บริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำผลิตภัณฑ์อาหารสดสะอาดอร่อยมาบริการให้กับประชาชน ชาวบุรีรัมย์ในราคาพิเศษนะครับ
ทายสิอันปันแครกเกอร์ไส้
นมข้นหวาน
ผิด ช็อกโกแลตไส้
ช็อกโกแลต
ผิดนมข้นหวานไส้
นมข้นหวานช็อกโกแลต
ผิด ไม่มีไส้ก็อร่อย อันปันกับอะไร
ก็อร่อย มันเด
รับทราบครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ ขับเคลื่อนทุกสิ่งให้เป็นจริงได้
บริษัทปตทจำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญนักเรียน นิสิต นักศึกษาและผู้สนใจ ร่วมส่งผลงานเข้าประกวด ศิลปกรรมปตทครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด บ้านสีเขียว โลกสีเขียว Green Living Saving the Earth เปิดรับสมัคร สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ พิมพ์ระเบียบการและใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที พี แอล ซี ดอท คอม หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง
ท่านทราบหรือไม่ว่าเนื้อฟันปลอมนั้นอ่อนกว่าฟันจริงๆของเรา การทำความสะอาดฟันปลอมด้วยยาสีฟันที่มีผงขัดหยาบทำให้ฟันปลอมมีรอยขีดข่วนเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและก่อตัวเพิ่มขึ้นเป็นสาเหตุของกลิ่นปาก ใช้เม็ดฟู่โพลีเดนหนึ่งเม็ดแช่เพียงห้านาทีฟันปลอมสะอาดขึ้นและช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากกินอาหารได้สบายใจพูดและยิ้มได้เต็มที่เม็ดฟู่โพลีเดนรับตัวอย่างฟรีถึงสามสิบมิถุนายนศกนี้หากมีข้อสงสัยควรปรึกษาทันตแพทย์
Shell Helix ให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังขับรถที่ดีที่สุดบนท้องถนน นักขับอย่างคุณภูมิใจเลือก Shell Helix เติมเต็มทุกความต้องการด้วยมิติใหม่ของความสุขจาก Honda
พินิจรัตนโกสินทร์ ตอน ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพ ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพสร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของผู้รักในงานศิลปะ จัดแสดงชิ้นงานที่ทรงคุณค่ากว่า สองร้อย ชิ้น เป็นงานประติมากรรมตั้งแต่สมัยพุทธศิลป์อันเก่าแก่ในสมัยสุโขทัย จนล่วงสู่อารยธรรมเรืองรองในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ จนเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงประติมากรรมของไทย ในสมัยอาจารย์ศิลป์พีระศรี ประติมากรชาวอิตาลี ผู้จุดประกายประติมากรรมยุคโมเดิร์นอาร์ตของไทย ได้พัฒนาไปสู่ระดับสากล ภายในศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพ จัดแสดงชิ้นงานจากประติมากรชาวไทยหลายท่าน ที่มีชื่อเสียงในระดับโลก ที่สืบสานเส้นทางประติมากรรมไทย
ฮาร์ดคอข่าววันนี้มีข้อมูลจากกรมทางหลวงนะคะที่ออกมาเปิดเผยว่าในยุคข้าวของแพงแบบนี้หม้อแปลงไฟฟ้าสายไฟฟ้าถูกขโมยมากที่สุดในรอบสองเดือนแรกของปีนี้นะคะทำให้ต้องสูญเสียงบประมาณเป็นจำนวนมากค่ะในการจัดซื้อและซ่อมแซมคุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะติดตามพร้อมกันจากคุณภาสพลค่ะเชิญค่ะ
คุณเขมสอนครับ ผมจะดูตะแกรงตรงนี้นะฮะนี่เป็นของกรมทางหลวงนะครับ แล้วก็จะติดตั้งอยู่บริเวณทางหลวงนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าคนร้ายนั้นได้ฉวยโอกาสขโมยไปนะครับ โดยทำทีมาจอดรถเสียนะฮะ รถของคนร้ายนั้นจะต้องมีรอกด้วยนะฮะแล้วก็ดึงขึ้น ถ้าใช้แรงคนนั้นจะดึงขึ้นไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็หลายชิ้นด้วยกันที่ตอนนี้ทำความสูญเสียให้กับกรมทางหลวงนะครับ อย่างเช่นผมจะให้ดูตะแกรงชิ้นนี้นะฮะตรงนี้ต้องบอกว่าถูกยกไปแล้วนะฮะหายไปทั้งแผงเลยนะครับ นี่นะฮะที่ผมลงพื้นที่มาตรวจสอบครับ อันนี้ถูกยกไปแล้วนะฮะ ชิ้นนี้นะครับ ที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นี่ ถ้าคนร้ายเอาไปขายนะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับ นี่คือหนึ่งส่วนนะฮะของวัสดุของกรมทางหลวงนะฮะยังมีสายไฟและหม้อแปลงไฟฟ้าอีก ที่คนร้ายนั้นฉวยโอกาสขโมยไปครับ
วิศวกรใหญ่อำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงพาผมลงพื้นที่ตรวจสอบอุปกรณ์งานของกรมทางหลวงพบว่าไตรมาสแรกของปีนี้มีทรัพย์สินถูกโจรกรรมหลายล้านบาทหม้อแปลงไฟฟ้าถูกขโมยเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาเป็นสายไฟฟ้า
จุดประสงค์เขาคือว่าขโมยสายไฟฟ้าไปเพื่อจะลอกเอาทองแดงไปขาย เพราะปัจจุบันราคาทองแดงในท้องตลาดจะสูงนะครับ ส่วนหม้อแปลงนี่เข้าใจว่าเราจะไปถอดเป็นชิ้นขายอีกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหม้อแปลงก็มีทองแดงอยู่ในนั้นเหมือนกัน ครับ เรากำลัง ติดตั้งทยอยติดตั้ง ระบบสำรวจข้อมูลปริมาณจราจร ซึ่งตัวนี้จะมี กล้องวงจรปิดอยู่ในตัวนะครับ เราติดตั้งไปแล้วประมาณ สี่สิบ กว่าจุดนะครับ ทั้งหมดที่เราจะติดตั้งทั่วประเทศประมาณ สองร้อยสิบ จุด ถ้าหากว่าครบสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย ซึ่งเราคาดว่าปี ห้าเก้า จะครบสมบูรณ์ทั้ง สองร้อยสิบ จุดทั่วประเทศเนี่ย กล้องตัวนี้จะช่วยในการดูเส้นทางเป็นเป็นหูเป็นตาให้เราอีกทางหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่ที่ออกตรวจตาสม่ำเสมออยู่แล้ว
แม้จะมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแล้วแต่ก็ไม่วายถูกหัวขโมยฝีมือดีโจรกรรมไปจนได้โดยเฉพาะในพื้นที่ของแขวงการทางสมุทรสาครที่ถูกขโมยสายไฟฟ้าเกือบทุกวัน
อย่างนี้อยู่ในคอนกรีตไหม
อันอันนี้เป็นในลักษณะของการการโยงสายชั่วคราวเพื่อที่จะเอาเอาไป
ของเดิมโดนทุบไปแล้ว
ของของเดิมนี่โดนทุบไปแล้วครับก็คืออยู่อยู่อยู่ในแนวคอนกรีตนี่นะครับทั้งแนวครับผม
ตลอดแนวนี่เลยนะ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ก็จะถูกเดินสายไฟเนี่ยมามามาเข้าเข้าเสาไฮแมส
เข้าเสานี่อ่า
ครับ นะฮะโดยโดยโดยแนวก็อยู่อยู่ประมาณนี้อันนี้คือถูกทุบไปแล้วนะฮะอันนี้คือถูกทุบไปแล้วครับเสร็จแล้วเขาจะเอาเครื่องมือเนี่ยเอื้อมมือเข้าไปเข้าไปตัดสายเนี่ยใต้ใต้โคนนี้นะฮะนะครับส่วนสายที่ขึ้นเสาเคเบิลที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเขาก็จะเอื้อมมือเท่าที่เขาเอื้อมได้นะครับแล้วก็ไปตัดนะครับเวลาที่เราแก้ไขต่อไฟฟ้าเนี่ยบางครั้งเราก็ เราก็ต่อไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมันสุดปลายมือที่เราที่เราจะเอื้อมไปไปแก้ไขได้
กรณีแบบนี้ไฟทางนี่ดับหมดไหม
ก็ก็ดับทั้งหมดครับ
ขณะที่ปัญหาค่าครองชีพสูงขึ้นคนร้ายฉวยโอกาสอาศัยทีเผลอหรือกลยุทธ์ทุกรูปแบบโจรกรรมโดยเฉพาะสายไฟฟ้าเพื่อปอกเอาทองแดงข้างในไปขายเพราะมีราคาสูง คดีขโมยของหลวงแม้จะมีความผิดอาญาแต่ก็ยังถูกลักขโมยอย่างต่อเนื่องทำให้กรมทางหลวงนอกจากจะเสียงบประมาณแล้วยังเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยในการใช้เส้นทางด้วยอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะจะด้วยสภาพเศรษฐกิจอันฝืดเคืองความยากจนหรือว่าด้วยความคึกคะนองการลักทรัพย์สินที่เป็นของทางราชการก่อให้เกิดผลกระทบต่อสาธารณะนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีการป้องปรามปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยย้อนกลับไปในอดีตนะคะสถิติของการลักทรัพย์ของกรมทางหลวงพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมานะคะรวมความเสียหายกว่า สี่สิบห้า ล้านบาทหรือปีละ ห้า ล้านบาทโดยทรัพย์สินที่ถูกขโมยมีทั้งหม้อแปลงไฟฟ้าริมทางยกชุดสายไฟฟ้าทั้งบนเสาไฟและที่ฝังใต้ดินป้ายบอกทางป้ายจราจรปูนซีเมนต์หลอกกั้นเขตทางฝาท่อระบายน้ำไม่เว้นแม้แต่ไม้ตามศาลาพักริมทางก็ถูกงัดออกไป เส้นทางที่ถูกขโมยมากที่สุดก็คือถนนในเขตภาคกลางนะคะโดยเฉพาะทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์จากกรุงเทพไปสมุทรปราการ ปทุมธานี และสมุทรสาคร โดยคนร้ายจะทำกันเป็นขบวนการทั้งกลางวันและกลางคืนโดยจะใช้รถกระบะทาสีเหลืองให้คล้ายกับรถของกรมทางหลวงเพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกตของชาวบ้านขับมาจอดเทียบเสาไฟพร้อมกับปีนขึ้นไปตัดสายไฟหรือถอดน็อตของหม้อแปลงและยกนำไปขายทั้งชุดเลยนะคะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนั้นข้อมูลการโจรกรรมอุปกรณ์ทางของกรมทางหลวงประจำไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เดือนมกราคมถึงมีนาคมพบว่าบริเวณที่มีปัญหาการโจรกรรมซึ่งมีทรัพย์สินถูกโจรกรรมมีมูลค่ารวม สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์โดยพบว่าหม้อแปลงไฟฟ้าถูกโจรกรรมมากที่สุดนะคะมูลค่า สามแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทรองลงมาก็คือสายไฟฟ้ามูลค่ารวม แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหก บาทและอุปกรณ์ราวกันอันตรายมูลค่ารวม สี่แสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะ ซึ่งพื้นที่ที่มีปัญหาโจรกรรมอุปกรณ์งานทางที่มีมูลค่าความเสียหายสามลำดับแรกนะคะก็คือสำนักทางหลวงที่เก้าลพบุรีมูลค่าความเสียหาย เก้าแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทสำนักทางหลวงที่สิบสองชลบุรีมูลค่าความเสียหาย สี่แสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทและสำนักทางหลวงที่สิบเอ็ดกรุงเทพมูลค่าความเสียหาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาทค่ะนอกเหนือจากสิ่งที่เราบอกไปแล้วนะคะกลุ่มมิจฉาชีพยังขโมยทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะขายได้ทั้งก๊อกน้ำทองเหลืองในโรงเรียนสายเคเบิลจนทำให้เน็ตล่มหลายครั้งนะคะแบตเตอรี่สำหรับไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สิ่งที่พวกเราพอจะทำได้ก็คือช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่นะคะหากพบเห็นสิ่งผิดปกติสามารถโทรศัพท์ไปแจ้งที่หนึ่งเก้าหนึ่งได้ทันทีค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอร์ข่าวค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตาร์นอลตราฮาร์ตตี้เบเนคอล
พัฒนาการของลูกไม่ได้มีเพียงด้านเดียว เด็กยุคใหม่ต้องได้รับการส่งเสริมให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านประสบการณ์ที่หลากหลาย ดูแลให้เขาได้รับอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ เพื่อพัฒนาการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเสริมด้วย เอส ยี่สิบหก Progress Go สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Progress Go
สูตรพัฒนาไปอีกขั้น
Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ขับเคลื่อนทุกสิ่งให้เป็นจริงได้
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมดุล สนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬา ได้คืน ความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศ มอบความห่วงใย ความอบอุ่น ได้รอยยิ้ม และความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
คนอย่างผมทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ฮาร์ดี้เบเนคอลผมพิสูจน์แล้ว ขอแนะนำเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปและกาแฟเบเนคอลผสมเพนสตาโนเอสเตอร์ คุณก็พิสูจน์ได้
หน้าใสขึ้นเดี๋ยวนี้
ก็เคล็ดลับเคน work จริง วัสลีน Men Face Moisturizer พร้อมวิตามิน บี สาม จุดด่างดำจะดูลดลงอย่างเห็นได้ชัด และผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นใน สอง สัปดาห์ วัสลีน Men work จริง
เงินของคุณทุกสตางค์ที่มอบให้กับชาติ คือการส่งต่อความสุขให้ทุกๆคน ส่งต่อความหวัง ส่งต่อความมั่นใจ ส่งต่อความห่วงใย ส่งต่อกำลังในการสู้ชีวิต ส่งมาตรฐานชีวิตดีๆให้คนไทยทุกคน กรมสรรพากรเต็มที่เต็มใจให้ประชาชน
ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ ก็นี่ไง แล้วมันดีไงอ่ะ โห มันจะทำให้
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟ
เซ็งจังเลยพี่เงินเดือนหมดไปกับค่าเช่าบ้านอ่ะ
เดือนเท่าไหร่ล่ะเนาะ
ก็เกือบเกือบห้าพันอ่ะ แล้วพี่อ่ะ
พี่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองเหรอครับ เฮ้ย ก็สินเชื่อบ้านหลังแรกธอสไง ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสามปีเลยนะ
ถึง สามสิบ กันยายนนี้
บวกให้ผิวยิ่งดูใส คุณและแอฟก็บวกได้เช่นกัน
การเย่ไลท์ครีม เอส พี เอฟ สิบเจ็ด สารสกัดจากธรรมชาติ ประสิทธิภาพเทียบเท่าวิตามินซี สิบ เท่า ผิวดูใสขึ้น วัดได้
บวกจุดด่างดำดูจางลง บวกรูขุมขนดูเนียนเรียบ แอฟอยากให้ลอง แบบซอง สิบบาท
การเย่ไลท์ครีม
หมดเวลาของ ฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ เราจะลากันไปที่ภาพของงานมหกรรม ชุดนักเรียนราคาถูกช่วยลูกหลานไทยที่บริเวณกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการนำชุดนักเรียนที่ราคาถูกกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มาวางจำหน่าย เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ บางยี่ห้อขายชุดนักเรียนราคาเพียงชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น งานเริ่มต้นขึ้นวันนี้นะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ ลากันไปที่ภาพนี้นะคะ และกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ